อะไรวะ ก่อนออกรถฝากเปิดดูทีนะคะ เสียงดังมาก เฮ้ย ไปหยิบเขามาไปหยิบเขามาไปหยิบเขา เนี่ยมาลูกมา อะไรวะ ก่อนออกรถหนูได้ยินเสียงลูกแมวห้องเครื่องรถพี่นะคะ ฝากเปิดดูทีนะคะ เสียงดังมาก
ได้ยินเมื่อกี้
เฮ้ย ไปหยิบเขามาไปหยิบเขามาไปหยิบเขา เนี่ยมาลูกมา มาลูกมา เงี้ยวเงี้ยวป้าจับคอก็เลย ได้ไหมลูก โอ้ยลูกโอ้
มาเข้าหาที่อยู่ไม่ได้
ย แล้วหนูมาจากไหนล่ะเนี่ย
รุ่นก็เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวมาทางนู้นน่ะแล้วหาที่หลบฝนฝนละ
โอ้ยทำไมถือไปลูก บ้านเขาเป็นแมว โอ้ยชื่ออะไรชื่อน้องห้องเครื่องเหรอ โอ้ยเอ็นดูไปอาบน้ำนะลูกนะ โอ้โห ไหนน่ารัก เฮ้ย ไปหยิบเขามาไปหยิบเขามาไปหยิบเขา เนี่ยมาลูกมา มาลูกมา เงี้ยวเงี้ยวป้าจับคอก็เลย โอ้ยลูกโอ้
มาเข้าหาที่อยู่ไม่ได้
ย แล้วหนูมาจากไหนล่ะเนี่ย
รุ่นก็เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวมาทางนู้นน่ะแล้วหาที่หลบฝนฝนละ
โอ้ยทำไมถือไปลูก บ้านเขาเป็นแมว แมวส้ม